สวัสดีครับผมแอดมินหาอะไรแดกที่ปราจีนนะครับ วันนี้ครับ เราจะมาสั่งกัน ว่า Food Panda เนี่ย เราจะสั่งถูกสุดเนี่ย เขาจะมาส่งเราไหม วันนี้นะครับผมเลยจะมาสั่ง อาหารในแอป Food Panda นะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ จะขึ้นทางด้านขวามือของจอของคุณทุกคนนะครับว่า ผมจะสั่งอะไร ฟึบ แป๊บหนึ่ง เข้าแอปก่อนเข้าแอปก่อน เลื่อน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  ผมคิดว่าไอสิ่งที่ถูกที่สุดใน แอปน่าจะเป็นซูชินะ ผมจะสั่งซูชิ เอาอุ๋งอุ๋งแล้วกันวันนี้ ผมจะสั่งซูชินะครับ1ชิ้น ดูเลยผมจะสั่งเท่าไหร่ นี่นะ <coughs> ผมกิน อะไรดี ซูชิบอลนะครับผมสั่งซูชิบอล1ลูก ในราคา15บาทนะครับแล้วก็บวกค่าส่งไปอีก9บาทก็จะกลายเป็น24บาทนะครับอันนี้ผมสั่งชิ้นเดียวนะครับแล้วจะมาดูกันว่าเขาจะรับออเดอร์ผมไหม ปึ๊บ ผมกดสั่งไปแล้ว ต่อไปเรารอดูคนมาส่งเราได้เลยว่าเขาจะมาส่งเรา ใช้เวลาเท่าไหร่ หน้าจอแสดงบอกว่า6นาทีเนาะ นี่ครับไรเดอร์ของ Food Panda ก็ไปรับของให้ผมแล้วนะ เขาบอกว่าเหลือเวลาอีก5นาทีเขาจะมาส่งให้ผมนะครับนี่ ไรเดอร์โทรมาแล้ว ขออนุญาต ครับสวัสดีครับ ส่งที่ ไรเดอร์รับของแล้วนะเอาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเหลืออีก5นาที ปึ๊บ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  ตอนนี้ก็ไรเดอร์มาถึงหน้าบ้านเราแล้ว ด้วยสั่งของมาเยอะมาก ข้าวปั้น1ก้อน นะครับ24 บาท คือ สั่งน้อยสั่งมากสั่งกับ Food Panda ได้ครับตั้งแต่8โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
โอ้ย